อีแมงวัน อร่อยมาก
เอายังไง เอาดำวับหรือว่าเอาแบบ แต่นี่
แม่
เอาสีอะไรดี
ของอร่อยต้องมาอีกครั้งหมู่เธอ หมู่แต่ว่าไม่สำเร็จ วันนี้ก็เลยต้องทำให้สำเร็จ นึกยากแล้วเลยหมู่เธอ น้ำพริกไข่ปู จากครัวไทยไทยไทยทูยู ถึงกับไอ้น้ำพริกมันปู จากครัวไทยไทยเช่นกันค่ะเธอ เลยความมันของมันปูหมู่เธอ อันนี้คือมันปู หอมมันปูม้ามาก หอมปูม้าฟุ้งเลยค่ะแม่ ตักพันนี้เลยค่ะ อันนี้คือน้ำพริกไข่ปูใช้ช้อนเดียวกันได้ค่ะ ไข่ปูก็จะมาเป็นแบบว่าเป็นไข่ยังๆ เลย พันนี้โปะเข้าไปค่ะ น้ำลายแตกค่ะ กินกับปลาส้ม น้ำพริกมันปู ไข่ปูเลือกได้เลย ใครจะกินแบบไหน กินกับลูกแวง อ๋อ <laughs> ลูกโต นี้ได้อะไรกินกันคะ ลูกโตต้องคาว กินทั้งเปลือกวันนี้ เอา กินทั้งเปลือกโชว์ที ผ่านหน้าบ้านฉัน บิดอร่อยสิ <laughs> คือว่า แจ้งโปรโมชั่นนะคะ ครีมลาโนโพลจากเพียวราโรส ตอนนี้จัดโปร 1 แถม 1 1 แถม 1 เป็นครีมรกแกะจากออสเตรเลียนะคะ นำเข้าโดยบริษัทเพียวราโรส หมู่เธอ ปลอดภัยหายห่วง ลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำใดๆ ลองซื้อไปใช้แล มีคนอินบ็อกซ์เข้ามาถามเยอะมากเลย วิวัฒนาการของหน้าพี่ <laughs> มีทั้งตัวเซรั่ม สบู่ หรือว่าจะมีเป็นชุด คือมีเยอะมาก นี่เลยค่ะ สองตัวนี้ ตอนนี้จัดโปรโมชั่น ซื้อ 1 ฟรี 1 คุ้มมากๆ จิ้มที่ตะกร้าได้เลยค่ะ น้ำพริกกากหมู มันจะเยอะไปไหมวันนี้ของกิน <laughs> ล้างแล้วเห็นนะโมเตอร์นี่ อิทธิฤทธิ์ของน้ำพริกกากหมูกรอบขึ้นหวันเลย ฉันรู้สึกว่ามีคนสั่ง ปลาส้มไปลองเยอะมากเลย จริงๆเพิ่งไปแลออเดอร์ พอเวลาผู้คนกดสั่งอ่ะคือมันจะขึ้นอ่ะ หมดเลย เวลาฉันกินปลาส้มซื้อตามกินเยอะเลยนะ ปลาส้มไม่ผิดหวังหมูตัว กินข้าวค่ะ
ขอบคุณค่ะไม่เอาค่ะ
กินเป็นถาดเลยนะคะ
ตายแล้วนี่
ไม่อยากกินเป็นถ้วยกินเป็นถาดเลยนะคะ
จุ๊บก็เคยเปิดป๊อปไปจุ๊บว่าชอบเลยมันไล่
น้ำพริกกากหมู น้ำพริกมันปูก็เคยปูเผ็ดไหมคะไม่เผ็ด มีพริกนะแต่ว่า ไม่เผ็ด ถ้าคุณกินเผ็ดไม่ได้ก็เผ็ดนิดเดียว ในส่วนของปลาส้ม อันนี้ไม่ต้องแล่งมาเลยเมนูนี้หมูเตอ หมูเตอแล เป็นเมนูที่หมูเธอ พ่อแม่พี่น้องปวงชนชาวไทย หลายๆคนเห็นนึงกะพี่คะอร่อยจริงไหมกรอบจริงไหม มีพี่คนนึงมาคอมเมนต์ว่า ปลาเป็นก้างในเนื้อไหม ปลาเป็นก้างในเนื้อนี่หมายความว่า กินแล้วมันแบบโดนก้างแรงไหม ปลานวลอันนี้คือทำมาจากปลาอะไรอันนี้ปลานวลจันทร์นะคะ ก้างจะเป็นอันเยอะๆยาวๆแบบนี้เลย โอเค อยากลองสั่งกินลองสั่งเลยค่ะจิ้มที่ตะกร้าได้เลย รู้สึกว่า มันด้วย เต็ม10ให้10เลย น้ำพริกกากหมู กรอบ มา เคลือ10 นิ้วตอนนี้2 ชิ้นใหญ่มากๆเลย หนึ่งกรอบครัวทอดชิ้นเดียวพอ
ไข่เค็ม109 บาทค่ะ
อ้าปากเร็วในบ้านเคยฝนตกมั่งยกมือขึ้น ปากนี่มันตกเลย อร่อย
ร่วมกันไหมคะ มากอร่อยเนอะ
อร่อยค่ะแม่ <laughs> ใครสนใจลองสั่งซื้อไปเลย ได้แบบยังๆเลยหมดเธอเอาเลย คลุกกับข้าวจิ้มกับข้าวเหนียว คือเป๊ะแหงเลือดแรง แมงวัน แมงวันนี่มันที่หลงดีกับฉันเนาะ
ถ้าหนังมังกูโดน
นั่งเลยแล้วน้ำลายย้อยแล้วบ้าง <laughs> เป็นเจ้าของเดียวกันมาเจ้าของเดียวกัน เคยจะส่งข้อมูลต่างประเทศสามารถส่งกับไทยโตยูได้เลยกวยไทยได้เลย กดลิงก์ด้านบนเลยเพคะ
ลงไป500แล้วผมไม่เหลืออะไรลูกบ้าน
ครับนี่เป็น
ยังเป็นชอบไหม
มีแต่ชอบทิปโล อุ้ยอุ้ยตอบพัด ของดีพัดอ่ะเก็บดีไหม <laughs> มีคนสั่งไปลองกินมาเนี่ยลองสั่งเลย ใครที่ กำลังลังเลอยู่ว่าอร่อยไหม ไม่เปรี้ยวมา บางคนกลัวเปรี้ยว เฮ้ยปีนี้กินได้ปือวะ มันไม่ได้เปรี้ยวหมูเธอมันเป็นรสชาตินัว อ้อส้มอ้อเปรี้ยวๆนิดเดียว มันคือรสชาติอร่อย
แม่น้ำ
เอาอาปาเดี๋ยว
25 บาทค่ะ ไม่ต้องอาบเช่นี่คือเหมาะแล้วเนี่ย อันนี้40 บาทอันนี้25 บาท ใช่บอกว่าอันนี้มันคือเป็น เนียนสวยบางเบาคุมมันตลอดวัน
รส
อย่ายมป้องกันดาวได้เลย
เนี่ยยอมพ่อ ค่าแขแม่ชาย45 บาท อยากชอบน้ำตาลแค่
อยากได้เลย
ขอแม่เลยทำน้ำตาลแค่ไม้ขอบคุณค่ะ
นี่เดี๋ยวเราไม่ว่าเหรอกิน
ซึ่งจะเอาไป10ไปอีกใบหนึ่ง มัน45 บาทนี่30
อืม อ๋อ อีแมงวัน
ซึ่งน้องเครื่องเรากินได้อยู่
อืม
น้องเครื่องเรากินได้มั่งเหรอไม่ได้ได้อะไร
อร่อยมาก ใครที่สนใจกดตะกร้าด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้อิ่มแล้วทุกคนไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ